สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 เดือน 7 เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพอากาศมีอะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมีวิเคราะห์หลังคลิปนะครับ โอเค อากาศสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีฝนตกหนักมากตอน 13:40 น.ถึง 15:40 น.แล้วก็ฝนตกธรรมดาตอน 20:07 น.ถึง 22:07 น.นะครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงสำหรับฝนตกธรรมดา แล้วก็เป็นเวลา 2 ชั่วโมงสำหรับฝนตกหนักนะครับ เราไปดูโปเกมอนที่ออกมากันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ฝนตกหนักนะครับก็จะมีเคโรมัสึนั่นเอง แล้วก็คาแม็กนะครับ แล้วก็ฝนตกธรรมดานะฮะจะมีรัสหรือเซอร์ไนท์นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เซอร์ไนท์แต่เราดูเขตระดับต่ำก่อนแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีตัวอะไรครับผม โปเกมอนที่เราจะมาวิเคราะห์วันนี้ก็คือเอรูเรโดกับเซอร์ไนท์นั่นเองนะครับ ว่าจะเอาอะไรดีนะฮะสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ตัวนี้เป็นธาตุต่อสู้พลังจิตนะครับเอรูเรโด ส่วนเซอร์ไนท์นะครับจะเป็นธาตุ fairy พลังจิต นะฮะ แล้วก็ถ้ามีใน book นะครับก็จะเพิ่ม Special Attack 1.2% ส่วนเอรูเรโดนะครับจะเพิ่ม damage Attack 1.2%นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่แนะนำให้เอานะครับ หรือให้ทำก่อนก็คือเซอร์ไนท์นั่นเองร่างกระโปรงนะร่างผู้หญิง ก็เรียกได้ว่าเด็ดนะฮะ เป็นธาตุพลังจิต fairy ถ้าเทียบ 2 ตัวนี้นะครับ ใครเก่งกว่ากัน ผมให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค เราก็มาดู skill คร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง skill ธาตุ fairy นะครับ หรือธาตุภูตนั่นเอง สร้างความเสียหาย 30% เปลี่ยนเป็น HP ของตนนะครับ ก็คือแบบเดียว พลังโจมตี 140 ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตัวเขาก็น่าจะ ไวด้วยนะ speed เริ่มต้นที่ 116 นะครับ หน่วยนะ ส่วน damage ก็ 139 นะครับ ถ้าร่างแฟดน่าจะมากกว่านี้หน่อยนึง โอเค เรามาดู skill ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ สร้างความเสียหายธาตุภูตเหมือนกันนะฮะ แบบเดียว พลังโจมตี 75 แล้ว skill ที่ 3 นะครับ สร้างความเสียหายธาตุพลังจิต สเปคแบบเดียวนะครับ 75 เหมือนกัน ตัวนี้ค่อนข้าง balance นะครับ แล้วก็ skill สุดท้าย skill ที่ 4 นะครับ สร้างความเสียหายธาตุภูตแบบกลุ่ม 40 ก็พอได้อยู่นะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็ skill ตั้งรับนะครับ จะเพิ่ม Special Attack ของตนเองนะฮะ ตัวลิงก็หาไม่ยากเนาะ ใช้ตัวลิงเหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 ตัว ผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจะทำนะ ถ้าจับได้นะฮะ ส่วนนิสัยเหรอ เอาโบราณหรือขี้ขลาดก็ได้นะครับ ไม่บวกไม่ลบปั้นได้ไหม ปั้นได้ครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ See you again นะครับ